ในวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบ้านชั้นเดียวแนวโมเดิร์นทรอปิคอลหลังนี้ จะมีฟังก์ชันการใช้งานอะไรบ้าง ตามมาเลยครับ บ้านหลังนี้รหัสแบบ หนึ่ง บี อาร์ สองศูนย์ศูนย์สองศูนย์ เป็นบ้านพักอาศัย หนึ่ง ชั้น ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ กว้าง สิบสาม เมตร ลึก สิบสามจุดห้า เมตร พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร ด้านหน้าของตัวบ้านจะมีเสาโชว์ สอง ต้น ตกแต่งด้วยหินกาบดำ มาทางด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้างบ้านครับ ตกแต่งด้วยบัวรอบบ้านและไม้ฝาตกแต่ง ในส่วนนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีเองได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างของห้องน้ำ ในส่วนของทางนี้ก็จะเป็นทางขึ้นของหลังบ้าน มีการออกแบบติดตั้งบาร์นั่งชมวิวจิบกาแฟชิลๆได้ด้วยนะครับ ในส่วนของระเบียงหน้าบ้านก็จะมีบาร์นั่งรับแขกเหมือนกันครับ พื้นหน้าบ้านลูกค้าเลือกเป็นพื้นไม้จริง ภายในตัวบ้านตกแต่งด้วยฝ้าหลุมซ่อนไฟ ห้องครัวนี้เป็นครัวแบบ built-in ติดตั้งอุปกรณ์พร้อมใช้งานครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นระเบียงหลังบ้านที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี่เองครับ บ้านหลังนี้มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่หนึ่งกันก่อนเลยครับ ห้องนอนที่หนึ่งเป็นห้อง master room จะมีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำจะออกแบบดีไซน์ by Home Pro ลูกค้าสามารถไปออกแบบที่สาขาใกล้บ้านได้เลยครับทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่สอง ลูกค้าสามารถเลือกสีในการตกแต่งห้องได้ครับ ฝ้าเพดานจะตกแต่งด้วยโคมซาลาเปาและไฟดาวไลท์ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำภายนอกครับ ออกแบบและตกแต่ง by Home Pro เช่นเดียวกันครับในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นห้องที่สาม ตกแต่งด้วยโคมซาลาเปาและไฟดาวไลท์เช่นเดียวกันครับ บ้านหลังนี้จะใช้ประตูเป็นแบบ พี วี ซี และ ยู พี วี ซี ครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องทำงาน หลังจากส่งมอบบ้านแล้วเราจะมีใบรับประกันให้ด้วยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างกับการรีวิวบ้านแนวโมเดิร์นทรอปิคอลหลังนี้ ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านหลังไหนอีก รอติดตามกันด้วยนะครับ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์บ้านรัก ดอท เน็ต หรือ Facebook บ้านรักได้เลยครับ สุดท้ายก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องบ้านรัก Channel ด้วยนะครับ